สวัสดีค่ะ
สบายดี
มื้อนี้นะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะมะลิมีภารกิจจ้า พาน้องต้อม
ไป
ไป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 อะไรดี
ไปเบิ่งไว้ก่อน <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเด้อไปเบิ่งไว้ก่อนบ่
<laughs> ไปเบิ่งไว้บ่
แม่น
ยังไม่ได้ซื้ออยู่
ไปเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งรายบอนไว้
ว้าย คนที่ถ่ายอย่าเบิ่งคลิปเขาก็ถ่ายอยู่นี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
พาน้องต้อมไปเบิ่ง
เงินยังบ่พอ
ไปเบิ่งโทรศัพท์จ้า อัน เป็นโทรศัพท์มือสองอยู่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 ร้านเขาค่ะพี่น้อง อัน เป็นโทรศัพท์มือสองลิกะ เลยพาน้องไปเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งนำกันป๊าดลืมเติมน้ำมัน แล้วก็ไปเบิ่งนำกันเพิ่นสิเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วเอามาเบิ่งดูโทรศัพท์น่ะ
แตกแล้ว
เดี๋ยวๆอันนี้เป็นว่าโทรศัพท์พี่เลยนี่นะ
ตัวนี้ Oppo
เบิ่งดูอันลงต่ำอีกหน่อยหนึงมองไม่เห็น อันนี้คือเป็นโทรศัพท์
มีคิวอาร์ บ่
อันนี้เป็นคือเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าเพิ่นนะคะพี่
เพราะว่าก็สิบ่เปลี่ยนจอนะ เพราะว่าสิซื้อใหม่เลยเลยบ่เปลี่ยน
เออ
แตกเอง
เบิ่งเบิ่งข้างหลังมันดู
สี่ปีได้ได้นี่
สี่ปีแล้วโทรศัพท์นี่นะป๊าดโทรศัพท์นี่สี่ปีแล้วพี่น้อง
สิเข้าห้าปีแล้วแม่ ใส่โทนขนาด
เออ
คุ้มอยู่
และแล้ววันนี้ก็จะได้เครื่องใหม่นะคะ ผ่านไปสี่ปี ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ <laughs> บ่ฮู้สิได้หรือบ่ค่ะพี่น้อง
ไปเบิ่งก่อน
ถ้าเบิ่งค่ะถ้าลุ้นนำกันค่ะ ไปเบิ่งซะก่อนคันถูกใจก็เอาค่ะ แต่ว่ามันเป็นมือสองไงก็ต้องเลือกแน่นะนะป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแล้วจ้า
เขาเคยมาบอก
ฮะ
ผ่านสวรรค์โฟน
<laughs>
มาเบิ่งไอโฟน
ถ้าเรามักลองดู
ไอโฟนเบื้องนั้น
ตัวนี้เป็น ไอโฟนสิบสาม สิบสาม Pro Max บ่เดี๋ยวกลับมาก็ได้ได้เบิ่งน้ำเพิ่นก่อนนะ
ยังสีเดียวน่ะ
อ่าอีสิบสาม Pro Max ยังแต่อันน่ะบ่ตัวน่ะศูนย์นอกติบ่
ศูนย์ไทย
เบิ่งตัวนี้
ปุ่นปุ่นปุ่น
ไปแล้ว
ฮะ
ยังสีเดียวนะ
หาสองหาสองตัวนี้
สีทองบ่อืมงามอยู่ทองก็
ตัวนี้ห้าสอง
มีสองสาขาแม่นบ่
แม่ตัวนี้ก็หาสองคือกัน
สาขาหนึ่งอยู่ในเมือง
สองหกห้า
หรือว่าสาขานั้นบ่ตัวมีสีดำ
แต่ว่าสาขาหนึ่งบ่มี
บ่มีบ่
นี่มือสองจะมีโปรหยัง
สาขานั้นบ่มีเครื่องมือสอง
ก็
สองห้าความจำสองห้าหกสิบสาม
อืม
Pro Max
ตัวนี้ได้แรมแปดไม่ได้ฟังถ้าราคามันราคามือหนึ่งมันก็อยู่ประมาณหกล้าน
ได้ราคารู้เท่าไหร่
ตัวนี้ได้แต่ราคานี้เลยแหละ เพราะว่าเรามีประกันให้เดือนหนึ่งแถมชุดสายสากให้
ตัวนี้เป็น Oppo
ใส่ซากสาวัดบ่
แบตแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
แม่น
ไว้นอ
ใส่ซากสาวัดบ่
เน็ตพอก่อน
แม่น สายสากซาวห้าวัตต์
ไก่
คือว่าเบิดแล้วบ่โปรลดราคาสองห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จาน วีโวก็มี
เออคุคุยคุยกันในโทรศัพท์เด้
บ่แม่น
เน็ตเพิ่นบ่แจ้งให้อีกตัวยัง
จีจีเน็ตเบิ่งหน่อยไหม
เออเมยโปรนี่เบิดแล้วบ่
ฮะ
โปรนี่เบิดแล้วบ่
โปรหยัง
โปรลดสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โปรลดสองห้าห้าเปอร์เซ็นต์
มีแต่ Android ติ
เอามาแล้วคุยคุยใน
คือว่า iPhone ทั้งมือหนึ่งมือสอง
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
โทรศัพท์
เพราะว่าแชตหาเพิ่นแล้วจั่งเข้ามาเบิ่ง
โดดเพราะว่ามันเป็น
ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ
สาวหก ไอโฟนนี่รุดเท่าใดก็ลืมหมด
สีทอง
บ่ได้ดุดจ้า
เพิ่นเพิ่นอยากได้สี
แม่น
สบายดีได้ยังน้อ
เขียว มักสีเขียวแต่ได้สีแต่ว่า
สี่สิบนาที
อะไรนะ
มันเป็นมือสองเด้มันมีแต่สีทองมีสีทองสองหน่วย
โทรศัพท์ ได้จาก ล้านปลาย
มาเอ้ยน้องเขียนต่อกัน
มีสีทองสองหน่วย ก็เลยแบบบ่มีสิทธิ์เลือกนะนะ <laughs> เพิ่นกำลังติดฟิล์มให้อยู่แถมฟิล์มแล้วก็แถม
ถ้าล้านปลายแล้วตัวนี้ล้านหกเก้าเก้า
แถมพี่เลยได้ก็ ฟิล์มแล้วก็ใส่ซากแล้วเนาะ
เป็นของ Infinix
แถมฟิล์ม แถมชุดสายสาก
แบรนด์ใหม่
แถมเคส
แต่ถ้าเป็น Samsung Oppo ราคา
ฟิล์มชุดใส่ซากเคส
Oppo เริ่มต้นสองล้านสามของซัมของ Samsung เริ่มต้นสองล้านแปด
คันได้แชตว่า มื้ออื่นสิจัดโปรให้ว่าทั้งมือหนึ่งและมือสองลดสองเปอร์เซ็นต์ละห้าเปอร์เซ็นต์
ตัวเนี้ยความจำหกสิบสี่
แม่น แต่ว่า Android
แม่แต่ว่าเป็นแบรนด์อื่น
คันแอน Android นี่ลดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะต่างหากแม่นบ่
เป็นแบรนด์ Infinix ใส่แต่ครบเหมือนหลินเฟซยูทูบอย่างได้ครบหมดใช้งานปกติทั่วไปเลย
เศร้าเศร้าเศร้าหกพันห้าร้อยค่ะพี่น้อง
ฮะ ความจำหกสิบสี่กิก
สองหมื่นหกพัน
ไอ Android สิบแปดก็มี
ห้าร้อยบาท มือสอง
ราคาสองล้าน
เอ่อทิปสิบสาม Pro Max
ครบหมด
ความจำสองห้าหกจ้า
แม่
ความจำสองห้าหกก็เอาพอได้ใส่เนาะมือสองขาวแต่ไม่เฮาเนาะ
เก่าเขาไหมเอา
เออ
กล่องเดียวใหญ่ๆคันกล่องเดียวก็มีแต่ของ Oppo เนี่ย
เออเก่าเขาไม่เฮาเออ ไม่เป็นไร
สองล้านสาม
เดี๋ยวซื้อนี่แล้วก็ถ้าซื้อ
มันกล่องเดียว
iPhone สิบ
ความจำหกสิบสี่กิก
ถ้าซื้อ iPhone ยี่สิบพอดี iPhone ยี่สิบพอดี
ตาย iPhone ซะ
iPhone ยี่สิบออกจักปีวะ
ถามว่ารุ่นเดียวกัน
ตอนนี้สิบห้า
อีกห้าปี
อยู่แต่ว่าความจำมาหลายอีกก็มีตัวนั้น
แล้วอีกห้าปีอีกห้าปีเออพอดี
เอาไป turn เอาคันสิ
สองล้าน
turn ได้
<laughs> พอฮอดห้าปีนี้ดาวน์โหลด iOS เพื่อบ่ได้เลย
แม่หลักล้านมีแต่รุ่นเดียวนี่กับมีตัวโปรออกล้านหาทวน
อันนี้นะคะ บรรยากาศร้านนะคะ สวรรค์โฟนได้เนาะร้านสวรรค์โฟนค่ะ
แล้วก็มีตัวล้านแปด
ป้ายป้ายร้านโทรศัพท์คืองามแท้น้อ
ตัวนี้ล้านห้า เลย แต่ว่าตัวนี้จะบ่มีของแถม
<laughs> ป้ายร้านโทรศัพท์คืองามแท้น้อ เอ้ยป้ายร้านโทรศัพท์คือหล่อแท้น้อ
ตัวนี้ล้านแปด
หล่อหรืองามวะ
ของแถมไว้สแปด ตัวนี้โปร อันที่ขี่รถตัวเองมันก็โพดกะเลียเป็นผู้เดียวก็คือว่าอยากไปโพดโพดมองมูหมดแดง
อยากไปหยาดทิพย์เลยเนาะ
ใส่เคสเรียบร้อยจ้า
แล้วแล้ว
นี่จ้า ว้าย นี่ เรียบร้อยออกจากร้านได้
สั่งไว้กัน
จับ
บ่สั่ง
นี่ เข้ากับได้โทรศัพท์แล้วจ้ะพี่น้อง อัพ
มันสิได้บ่ได้ยากเนาะ
อืม
บัดเลือกนะเลือกบักหลายๆร้านเด้
อันที่เฮาเลิกนั้นบ่ได้ได้ใดมันที่สิเลิก
แม่น คิดลังเลอยู่
เฮ็ดคลิปได้บัดนี้นะ
โอเค
อืมเฮ็ดคลิปแบบ
สิตั้งใจเฮ็ดคลิปบัดนี้
หาเงินหาเงินที่เฮาซื้อ
หาเงินใช้หนี้เอ้ยมะลิก่อน
หาเงินที่เฮาซื้อ YouTube มาน่ะเอ้ยบ่แม่นหาเงินที่เฮาซื้ออัน โทรศัพท์มาแพงนั่นนะเฮาก็ต้องใช้ให้คุ้ม
แม่น
คือเจ้าใช้ประหยัดอยู่แล้ว
โอ้ยยังโดนนี่
โทรศัพท์นะ
ได้ได้ได้หาปีบแล้ว <laughs> ถ้าเอา iPhone ยี่สิบเลย
อี iPhone iPhone ยี่สิบอ้อเนาะ
อืม
อืม จับกล้องก่อน จับกล้องก่อนแต่ว่ามันเป็นมั่วๆไม่เห็นเขา
มื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้เดะคิดว่าสิมาเบิ่งซื่อๆ
ไม่ได้สิมาแล้วก็ต้องเอา
<laughs> มาแล้วต้องเอาอะเพราะว่าทะเบียนเรามีสีดำอยากได้สีดำ
อืม
เพราะว่าสีดำรู้สึกว่ามัน แนมบ่เบื่อแล้วก็
อาศัยเขาซื้อเคสเอา
รู้สึกว่ามักแน่มัก <laughs> แม่น
อืม
เว้าในเว้าในแชตเพราะว่าลด สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ขี้โต๊ะเฮามาซุมนี้นะขี้โต๊ะ
บัดมาฮอด เออบัดมาฮอดร้านแล้วเพิ่นว่าลดแต่ Android เอ้า
อืม
อันนั้นว่ามือหนึ่งกับมือสองว่าลดสองถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ซื้อแล้วพี่น้องจ๋า สิบสาม Pro Max นะคะ ความจำสองห้าหก สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะคะ
ตกเป็นเงินกีบประมาณ ได้ได้คูณมาก่อน
เอ่อสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปลายๆเนาะ
เอ่อสิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านเกือบสิบแปดพู้นแหล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อโทรศัพท์แพงปานนี้
ครั้งแรกในชีวิต
แม่น
การเงินที่ซื้อก็คือ
น้ำผักน้ำแห้ง
น้ำพักน้ำแห้งกันบ่หาเองกันบ่
แม่นหาเองหาเองตลอดทุกเครื่องสามเครื่องสี่เครื่องนี่หาเองเบิด
เออ อืม ซื้อโทรศัพท์ผ่านมาสามสี่เครื่องก็ซื้อหาเองเบิดซื้อเอง หาเอง แล้วก็ซื้อเอง
อืม
ก็มือสองแต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจพี่น้องเอ้ย
แม่นเก่าของใหม่เฮา
อืม อันเลยที่มันมันใช้ได้แต่มันใช้ดีอยู่มันก็โอเคได้มันก็บ่ได้พี่เลยนะคะพี่น้องเนาะ
อ๋อ ตกเป็นเงินกีบสิบเจ็ดล้านสองแสน
สิบเจ็ดล้านสองแสนแม่นบ่สิบเจ็ดล้านสองแสนสองห้าพันกีบ
เศร้าห้าพัน เป็นเงินกีบคือแพงเนาะ <laughs> เป็นเงินบาทคือน้อยเดียวนึง
เออ พอเป็นเงินกีบคือมันคือเยอะหลายวะ
แม่น
เฮ้ทำไมซื้อโทรศัพท์สิบเจ็ดล้านเลยเหรอ
บ่ได้บอกแม่นี่แม่ฮู้นี่แม่ให้
เออหาเอามาใช้ประโยชน์นี่เป็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเว้าสู่เขาฟัง
แม่น หัดหัดมานี่มาซื้อนี่บ่ได้ถามไผนะถามแต่เอ้ยมาลีผู้เดียว <laughs> บ่ได้บอกแม่บ่ได้บอกเอ้ยบ่ได้บอกไผเลย
อืม เออเอ้ยเวลาเอ้ยจะเฮ็ดพี่ละคือกันแต่เอ้ยจะบ่ถามเวลาเอ้ยถามแล้วมีคนมาห้ามเอ้ยเลยจะเอ้ยรู้สึกแบบเลย
แม่น แม่นแม่นแม่น ถามและห้ามเราเลยบ่ถามแบบเฮ็ดหยังเลย
อืม เอ้ยจะได้โลดคือกันเอ้ยบ่ได้ถามเลย
แม่น
จะทำ
ซื้อหยังคือกันนะคะบ่ถามคันถามแล้วบ่เคยสนับสนุน
มีคนมาเว้า เวลาเอ้ยจะเฮ็ดพี่ละก็อย่าถ้ามีคนมาเว้าแล้วเฮ็ดให้เราบั่นทอนจิตใจเอ้ยบ่เว้าเด้เอ้ยบ่ถาม
แม่น และบ่ความคิดว่าเขาสิเปลี่ยนเขาสิลังเลแบบนี้นะ
อืมอืมแม่น
คิดไปคิดมาแล้วโอ๊ยแล้วอย่าซะว่า
อืม
ซื้อแล้วจึงบอก
แต่ว่าซุมื้อนี้ฮะอ่าเราก็อาศัยถ่ายคลิปหาเงินจาก YouTube เนาะ
แม่น
แต่คือโทรศัพท์หน่วยเก่าของน้องมันใช้บ่ได้เด้พี่น้องแบบว่าความจำมันเต็มเนาะความจำมีแต่หกสิบสี่ไงแล้วมันถ่ายไปเลยบ่ได้เพราะว่าคลิปน่ะเราอัดได้ดำดำเล็กดำน้อยมันก็ความจำเต็มแล้วมันจะเฮ็ดให้เราหงุดหงิดเฮ็ดให้เราบ่มีแรงเนาะแต่ถ้าคือคลิปอันนี้นะเวลาสมมุติเราถ่ายเนาะความจำห้าหกก็จริงแต่ว่าเข้าใจเขาเจ้าเข้าใจบ่เฟรมมันใหญ่เด้บัดนี้
แม่น
เออเฟรมมันใหญ่เวลาเราถ่ายแล้วเราอัปลง YouTube หรือว่าอัปลงเพจแล้วปุ๊บแล้วเราต้องลบเลยลบลบลบเคลียร์เลยมันจั่งใช้ได้แบบตลอดตลอดอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ให้เฮ็ดคลิปลงเก่งๆให้ได้เดือนละหลายๆดอลลาร์เนาะอืมบ๊ายบาย
สาธุ บ๊ายบายได้โทรศัพท์แล้วสัญญาสิตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดคลิป
อืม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 
สิพยายาม
หัดบ่ได้บ่ละพอดีละไม่เลี้ยวเอ้ย
ทำอะไรบัดนี้ที่สิว่าได้ใดบ่ค่ะ
คือ
iPhone ยี่สิบอีกบ่
มันต้องดูเฮ็ดบ่มีคนเบิ่งก็อย่าโพสต์ลงไปทิ่มอยู่หั้นแหละมันยังสิมีจักมื้อหนึ่ง
หัดเวลาไปงานเราก็สิถ่ายลงเรื่อยๆหั้นนะ
บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สด